ใส่คูปองหมด Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ ให้พี่ให้เล่นเออเล่นไอ้นี่เดี๋ยวทำแต้มเดี๋ยวพี่พี่ดักมากิให้ เล่นเออมิจจี้นั่นแหละถูกต้องเดี๋ยวพี่จัดการมากิให้ไง นั่นแหละโชสเกะกดเลย อะไรนะอ่านแป๊บนึงอ่านไม่ทัน อุ้ยฉันจับเกมลุกของนายได้แล้ว กิจกรรมนี้พี่ว่าเติมคุ้มมาก แต่ใครจะเติมอย่าลืมฮะ Over Top Up เลยฮะ เฮ้ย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  จับเกมลุกของนายได้แล้ว ตรงแน่นอน โอ้โหมันโดดข้ามหัว ผมสุ่มได้เสื้อแชร์ มันเอาไว้ทำอะไรเหรอครับ เหมือนเสื้อปกติไหมครับอ่ามันคือเสื้อของรุคาว่าร่างสามแต่นายต้องมีเสื้อสีขาวแบบนั้นอะของรุคาว่าร่างสองก่อน นายถึงจะเอาเสื้อมาใช้กับรุคาว่าร่างสามได้ฮะ มันเลยเรียกว่าเสื้อแชร์ แว่นหนึ่งทำแต้มไม่เอาไม่เอาไอ้นี่แหละไอ้นี่มาแปลกไอ้โคตรเฟี้ยว โอ้ ตื้อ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 เฮ้ยเฮ้ยเออ เรียบร้อย
俺が階段のリバウンダーだ。
เสร็จพี่ สวยฮะ เบียดไม่เข้าเลยวะแข่งกันจังเลยวะ ขอบคุณมากครับม็อบ กดไลค์ให้แล้วขอบคุณมากๆเลยม็อบ น่ารักมากฮะ ดีมากม็อบ พวกเราแกร่งสุด อุ้ยล้ม สวยฮะ โอ้โคตรเฟี้ยวช็อตนี้ พวกเราแกร่งสุด วันนี้เขามากันมากับอะไรวะ อะไรนะอ่านแป๊บนึงอ่านไม่ทัน อุ้ยฉันจับเกมลุกของนายได้แล้ว ดีเอ็นล่วงเลย ขออภัยดีเอ็นเล่นแรงไปหน่อย ไม่เป็นไรสบายสบาย สวยฮะ โอ้โคตรแม่น
負けねえぞ。
ผมควรเติมสุ่มไหมครับเฟอร์รารี่ถ้านายเป็นสายเติมอยู่แล้ว หรือว่าเติมเยอะเติมน้อยก็ไม่รู้กิจกรรมนี้พี่ว่าเติมคุ้มมาก แต่ใครจะเติมอย่าลืมฮะ Over Top Up เลยฮะ ไม่ต้องเติมเองแถมถูกด้วยฮะ ถูกมากฮะ มีคนเติมให้อ่ะปาบอลอัดหัว <laughs> โจสเกะตะกี้ปาบอลอัดหัวนายอ่ะ
俺が階段のリバウンダーだ。
พี่รีเอง หยอดหยอด
甘いな。
ถ้าดังเร็วของลิงหนึ่งต้องกดตอนที่เพื่อนส่งบอลมาใช่ไหมครับ ใช่เลยครับผม โอ้ไม่โดน ฉีกฉีกแล้วชูด ถ้าไม่ได้อยู่ในชมรมตั้งชื่อ V นำหน้าได้เลยครับผมแก๊งเราไม่ได้แค่คนในชมรมนะครับทุกคนที่ดู live stream สามารถตั้ง V ได้เลยฮะตามสบายเลยฮะ ใครตั้งชื่อ V นำหน้านะครับผมเวลาเล่นเกมแล้วหัวร้อนก็พยายามปล่อยผ่านให้ได้นะเพราะว่าเราคือ V นำหน้าเนี่ยย่อมาจาก Victory นะครับเราต้องชนะตัวเราเองให้ได้ฮะ พวกเราแกร่งสุด อย่าไปยอมฮะขึ้นแค่ในเกมพอจบเกมให้จบกันนะครับอันนี้จะเล่นเกมสนุกมากๆฮะ อุ้ย มากิเหงาเลยเจองี้ใช่ครับผมมากิไปไม่เป็นอะเจอเงี้ยเล่นยากมาก ต้องเหลี่ยมทั้งขึ้น layup ขึ้นชูตแล้วก็เหลี่ยมทั้งเอ่อ ส่งให้เพื่อนอีกนะต้องคิดอีกอีกหลายตำแหน่งอะเล่นแล้วมึนเอาง่ายๆเจอกอแล้ว เจอกอแล้วร้องอะมากิอะ อุ้ย อันนั้นไม่ใช่ของพี่เว้ยของทักกี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดแล้วปรมินวีไม่ได้เท่ากับเกลือ V นี่คือเท่ากับ victory ไง อันติอัดหน้า
最強だ。
back dunk แบบเท่ๆโอ้โหล่วงเลยวะ <laughs> โหดจัดมันตบตะล่วงเลย
どうした。
มันตบตะล่วงเลยอันติอย่างเท่เลย
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
เกินไปไหมเนี่ย เฮ้ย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 อย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเป็นส่งอ่ะ ห้าสิบครั้งได้เสื้อแชร์แต่ไม่มีตัวเดี๋ยวตัวก็มาสายฟรีอ่ะสุ่มทุกวันอ่ะเดี๋ยวตัวก็มา ชูด วีเท่ากับรูนปลอมอ่ะ <laughs> อีลอสรูนปลอมมันไม่ใช่แล้วมันอยู่ที่บัฟชมรมไงเราอยู่ที่หนึ่งไงอุ้ยโอ้โหขย้ำล่วงเลย อุ้ยเขาเริ่มเป็นงานแล้วอ่ะ เดี๋ยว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 โดนแน่เปลี่ยนสูตรเล่นเหรอ เฮ้ยลำไทยเลยเหรอ <laughs> เกินเกินไปเปล่า ตูม ไปสู้เขา ตูมมัน turnover
俺が災難のリバウンダーだ。
ไม่เป็นไรนะ ตูม <laughs> หลายตูมเออมาเนี่ยโอ้อ่อนแอว่ะโชสุเกะลำไทยจบนาฏศิลป์มาปะเนี่ยเอาเอาใหม่เออ <laughs> จบนาฏศิลป์ไหมดูโอ้โหระวัง steal ไม่ยอมเรียนนาฏศิลป์ไงตอนเรียนอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยฮะช็อตเกมพลิกมาแล้ว เขาจับเกมรับของเราได้แล้ว สู้เขาทีมเรา มาบโล่งๆเน้นๆ ผมมีแต่เสื้อสุ่มไปแปดครั้งไม่มีตัวสมน้ำหน้าเฮ้ยไม่ใช่ขออภัยพูดผิด เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ <laughs> เดี๋ยวก็ได้ปรมินเดี๋ยวก็ได้ขออภัยขออภัยเมื่อกี้พูดผิด พี่เอง โอ้ยร่วงเลยฮะ ตบ <laughs> แล้วทำไมไม่ออกมาก่อนนะตบเอาเรื่อง <laughs> จับเกมลุกของนายได้แล้ว ดี เอ็น สิบสาม ตูม เมื่อไหร่จะดังธรรมดาสำเร็จสักทีวะเนี่ยไอ้ข้างในมันเข้มเหลือเกิน หวายโดน steal อ่อนแอ ตูม ตรงแน่นอนโอ้โหมันโดดข้ามหัว คือรู้อยู่แล้วเขาจะส่งอะแต่ว่านินเหลี่ยมอะนินมันกดดังธรรมดาไม่ยอมกด skill อะ ดีลาดิโน่สมน้ำหน้าเพื่อนทำไมอ่ะเออเมื่อกี้พี่คิดดังเฉยๆพี่ไม่ได้สมน้ำหน้าคิดดังเฉยๆ ไอเล่นมากี่สองแล้วเจอกอและดักขานี่คือปวดหัวจัดฮะ ทนทั้งวันอ่ะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel.